นี่ฟ้อนก็ได้ประวัติก็ได้
บุญ ลูกแม่ล้วนสีวันพ่อเจ้าตึงดีแต่เราได้เขาวัดเขาวา
จากกำศาสนา วัดว่าข่วงแก้วบวชแล้วเฮียนแล้วก็สั่งถึงดี12 ปีมาเติมจอดจำได้เลยตอนนั้นได้บานพาชา
โดยมีพระครูมหาโนเจ้ามงคลต้นเก้าหรือผู้บาสุดใจ
คือแม่ไอ้หยา
ได้เพื่อพายอบรมดังอัน สืบมาตอนนั้นเป็นพระอุปชา
แม่ปัดขึ้น เมตตาลูกเจ้า มาลำมาเป่ากับลูกเต้ายิ่งใจ จะอธิบายกันไปเป็นถ้อย
คนไม่เงียบนะเจ้า
เหลือเหมบ่าน้อยประวัติตันเจ้าพระคร
ขอบคุณเจ้า
ู อันนี้แม่เสงี่ยมเนอะ
ขอบคุณเจ้า
แม่ของน้องแนน
แม่เงียบเอ็นดูจังสอ ตัวข้ายังฝันขึ้นมาคนละหนึ่งใบตอนเป็นต้นไปใน มาได้เสเส โอ้แคบแคบสอบได้นักธรรม
ตอนเป็นสามเณรนี่นะ เป็นต้นสำคัญ ปัญญาด้านเจ้าจนได้สอบเข้าจันตีจันถูกได้ปีนลมโพ ปกห่มที่นี่สอบนักธรรมตีก็ได้ออกมา ได้นักธรรมจันตีจันโทจันเอกหมดทุกอย่าง
อยู่วัดอยู่วาศึกษา ท่องเที่ยวตึงดี แต่แล้วสอบได้นักธรรม ตึงหูตึงหัน สถาอวดอ้างเป็นจานเป็นจานตามได้ร่ำเรียน
ท่านมันอ่านมันเขียนภาคเพียนบ่น้อยสำเร็จเรียบร้อยอายุ20 ขวบพอดี ได้เบิกวิธีเลิกดีอย่างเขาจากอุปสมบทแล้วเล่าตอนมา
ตอนนั้นบรรพชาและศึกษา ดังอันประกอบอยู่เมินลำขวบเขาพอดี อายุ20 ปี พอดีดังอันจัดกันในเหตุพังวัดบุพาราม
พัทธสีมา
เจ้า
พ่อน้อยพ่อนานบุพารามแก่เท่ากำหนดแล้วเล่าพอเลิกพอแยม วันที่28 ตุลาคมนอเจ้า2517เลิกกะหังตึงงาม 2517 ท่านอุปสมบทเนอะ
โดยมีเจ้าอาธิการสิงห์คำเนอเจ้า ตูนเริ่มเก่าจากวัดของงานเป็นพระอุปชาในงานตอนหันสามเณรเลื่อนขั้นได้รับฉายา
งาน ตอนนั้นนะไอ้เขาจะอูตามที่ได้หูได้เอินบอกมา หลังที่บวชผ่านมาแล้วเจ้ามาปิ่นสาตัดเจ้าอยู่ยังบุพาราม หลังจากนั้น
ฉายานามสิริมังคโลเป็นศิษย์ของพุทโธ พึงดีแต่กาและสืบอยู่มาวัดวาได้สร้างและได้ติดได้ตามผลงานนั้นมี
นับวันนับปี2525เวลาผ่านมา เมื่อนานบวกลบคูณหารเต่าใด แล้วเจ้า บาเดียว69ผ่านมาเต้าใด69 44เนาะ
ประวัติมีหลายได้โอได้อ่านตำแหน่งได้สร้างเจ้าอาวาสแต่กา ปีผ่านมา25เนอเจ้า ตำแหน่งท่านเล่าวัดบุพาราม
ตำแหน่งเจ้าอาวาสตอนท่านเนาะ ก้อยพาก้อยทางมาเตือนน้อยเตือนน้อยมีพ่อหนาพ่อน้อยจ้างครึ่งยิ่งใจเฮาก้อยขยับขยายถึงตั้งหลังตั้งหน้าฮือวัดฮือว่าได้สดใส งามดี เอาจนฮอดมาเดียวเด้อพัชรีเด้อ
ย้อนว่าป่า เรามีผ่านมา2 ปีเต้าอันดำรงตำแหน่งได้สร้างเป็นเจ้าคณะตำบลนะช่างเคิงกูคนนะสถา อวดอางเขตนั่งแหมซ้ำตอนนั้น พอดี
หลังจากเป็นเจ้าอาวาสก็ได้เลื่อนมาเป็นเจ้าคณะ 2544เลิกดีได้อ้างตำแหน่งท่านนอนได้เลื่อนกันขึ้นมา เป็นเจ้าคณะตำบลช่างเคิ่งที่นี่แล้ว2544ได้เจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอนะแม่เนาะ ขยับมากับน้อยกับน้อยเนาะ
การงานท่านนำเสนอเมื่อได้เจอดังอันและรับการแต่งตั้งเป็นพระอุปชาพี่น้องอาวอาก็และศรัทธาอวดอาตึงดีเจ็ดลำพี่น้องยินดี
การบวชเฮามีจึงดีแต่เจ้าเฮามีสาตัดเจ้าได้เป็นพระอุปัชฌาย์บนแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อบวชลูกหลานตานเต้า ถูกต้องตามคันลองกฎหมายแบบเป้าของไทยนี่ไม่ใช่เป็นบวชเดือนนะ ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์
2560บวายท่านได้รับแต่งตั้งดำรงตำแหน่งท่านนั้นเป็นเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มบ่เพอเลอเปิ้นเสนอตนเจ้าตึงดีแต่เล่าตนดีตนงาม
เป็นเจ้าคณะอำเภอมาเดี๋ยวนี้เข้าสู่ปีที่9แล้วครับ
เจ้า
ที่อุบลถาม บอกกันที่นี้เลิกหามยามดีตำแหน่งได้มา2560ปุพพารามต้านเจ้าเป็นเจ้าคณะอำเภอบ้านเฮา2560เป็นเจ้าคณะอำเภอ
การงานเบาๆท่านได้เงินได้สร้าง ตึงดีเช่นลำสร้างแถวกำแพงศาลาบาทมาแยงถึงสองหลังก่อนเล่าวิหารทรงไทยนี่เล่าทรงประยุกต์หลังงา
อันนี้เจนของพระครูกะ
เจ้า
ทรงไทยนี่นะ
แม่นแล้ว
วิหารศาลา เปกมาบ่อน้อยสร้างเรียบร้อยมีเพวศาลา อเนกประสงค์กุฏิท่านเจ้า ปิดแบบเป้าพออันใด ก็งาม อุโบสถนะบูรณะไว้
มีเติมผลงานได้หันดังอัน
บ่อบาดาล
และ ท่านได้สร้างบูรณะ ศาลาบำเพ็ญบุญขึ้นแม่แหมตึงหลังเนอเจ้า ความดีนี่เรา ได้หันมากมา
40 กว่าปี ท่านเปล่งไว้หลายเพื่อพี่น้องเจ้าบ้านมาผ่อน้องย้อนพอยังวัดยังว่าแผ่นดินเกิดมากายาใหญ่นี้คุณงามความดีเป่งไว้กับน้องศรัทธา เป่งไว้ให้พี่น้องศรัทธาบ้านเฮานี่ละไม่ใช่เพื่อไผ
ได้สร้างวัดสร้างวาคือศรัทธาแก่เท่าและตนบุญของเฮา ผู้ฮือฟังท่านได้รับเหมือนกันโลประกาศเน้อเจ้าเกียรติคุณนี้เล่าตนเจ้าท่านมีมากมาย
รางวัลมีหลายก็ยายก็อูบอกพี่น้องฮือหู เปิดฮับเปิดมาวัดพัฒนา ตัวอย่างกตินี้วงศาสนาเปิดยังมอบโลรางวัลนี่วัดพัฒนาตัวอย่างก็ได้ที่บุพารามเลิก
และได้รับรางวัลประกาศเกียรติดังอันเปิ้นก็หันเจ็ดลำด้านกาดปกครองตึงว่า ได้มองคณะสงฆ์เน้อเจ้าของเชียงใหม่นี่เล่าปัดหอม ผลงาน
ยังได้รางวัลเมื่อ2539ก็เกเมเท่าดีใจ แต่นา รางวัลได้มาพัฒนาได้อ้างจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นามชื่อบนตอนนั้นเนาะ
และได้รับโลกาวัดพัฒนาดังอัน และมีผลงานดีเด่นมากมาย บะไก รางวัลเมื่อเจ้าจากสมเด็จนี่เล่าพระสังฆราช ตน
เฮ้เขานัดกันบ่ายสามไปจีกะ
กำลังทยอยมาเจ้า
อูเล่นบ่ได้
2 โมงแล้วลูก
คุณเมตตาอันเจ้าเอาลูกเอาเต้าไหลเข้าวัดเข้าว่าอนุโมทนากับพี่น้องเจ้าบ้าน ได้กีดได้ตานขอให้โชคดีมีใจ
แล้วจะก้อยบรรยายเตื้อน้อยเตื้อน้อยสัมมณศักดิ์เรียบร้อยตนเจ้าไปไหน บอกใจ2531ดังอันรับสัญญาบัตรเลื่อนจันเจ้าคณะชั้นตรี
เมื่อปี31ล่ะ
เจ้า
ผ่านมาหลายปี ความดีต้านสร้างพี่น้องเจ้าบ้านหูกันตัวยิ่งใจปาลมีขยายถึงไก่ถึงไก่พี่น้องเลยห่วมใจเหตุด้วยกู้คนเหตุด้วยที่ท่าน จะได้ยกฐานะตำแหน่งขึ้นมาสูงขึ้น
และทั่วตำบลช่างเคิ่งบ้านกว้างเปิ้นก็ฮู้เช่นลำว่าท่านผลงานมากมายก็ได้ขยับขยายเมินมาดังอันและได้เลื่อนจานรองเจ้าคณะอำเภอ
กับหน่อยกับหน่อยเนาะ
ชั้นโทและชั้นเอกตามมา
จึงได้เสนอไปเหมแล้วเจ้าว่าตั้งสาท่านเจ้าสร้างกาคุณงามความดีเพปาลามีเป็นที่อวดที่อ้างโจรได้เลื่อนขั้นคืนมาเหมกับ ตอนนี้ได้จัดเอกเลย ปี2568ปีแล้ว
และได้ติดได้ตามตนพระคุณเจ้าท่านได้หันแต่เรา ได้ด้านผลงานได้ติดได้ตาม ตึงดีดังอัน และได้เลือจานเจ้าคณะอำเภอ
เป็นจัดเอกเลย
ชั้นเอกเลยนะเจ้า
พี่ได้นำเสนอที่ใจบ่อ่อนน้อยไหลมาปิดห้อยเฮกันเข้ามา พี่น้องเอาอาเลยจัดงานที่นี่คือครบกับ100 ปีอายุวัดบุพาราม
เจ้า
เอาวันเดียวกันนี้ละ มันเปิงดี
และได้ติดตามวงบ้านใหญ่น้อย ก็ครบ100ของวัดแต่กา ก็และศรัทธาผู้แห่งกู้บ้านร่วมกันแถมงานอายุวัฒน มงคล
ตู้ครบอายุ71พรรษาด้วย เป็นดอกเป็นผลมงคลแด่เจ้าสามงานนั้นเราจับกันพอดีบ่ายสามบ่ายสี่หัวตา จะเข้าลูกหลานตาเต้าเขาจะเหหัวตา
เดี๋ยวจะได้แห่ขวดตานะเจ้าเน้อ เข้ามาบุปผาราม กินตานดังอันกระเดียวศรัทธาเจ้าบ้านเปิ้นจะแห่เข้าแม่กันลวดคอ สุมาครัวตานก่อนอายที่เฮาได้ไว้ได้สารวอนว่า
อันว่าสาธุโนจะขอกราบไว้ ขอเป็นไม่ตายสองลูกโลกา จะขอสุมา ควตาตัวหน้าบัดนี้ผู้ข้าจะขอยกยอตา
พุทธประการเป็นที่อันลำยิ่งเป็นที่คนจริงสิ่งของตานามูลรัศทาก็และผู้ค้าน้อยใหญ่ขอเป็นผ้าใจ เรื่องของตานา
สัพเพจานะ ผู้ข้าขอพูดอภัย ยกโทษโทสาทั้งมวลเมื่อได้ผิด ได้พูดเมื่อเดิมที่แรกเมื่อบ่ได้เขวดกฎหมายหัวที
การได้เสียก็ดีอย่าเมื่อได้คิดสาหลอนได้ไกล ได้ข้ามยามค่ำยามคืนเตื้อใจบ่ชื่นเตื้อได้เกียรติได้ไหมเตื้อละอ่อนหอบให้จะได้กินก่อนบ้านลูก
ที่บ่ได้แบ่งปุน แบ่งปันตัวนา ยามเมื่อผู้ข้า ได้ย่างเที่ยวขายลังเตือขี้โมกน้ำไหลได้เสด็จเด็ดใส่ลังเตือน้ำเหือน้ำไข่ได้ไหลย้อยลงของตาล
ใจบะจื้นใจบานหลอนได้เกียรติได้ไหมหลอนได้ไกล ได้ไกลสัพพะตานามูลรัตศรัทธาก็และผู้ค้าใหญ่น้อยขอน้อมขันดอกสร้อยมีตังบุพา จา
มีตึงน้ำสู่กันทา มีมาบ่อน้อยมีตึงน้ำส้มป่อยที่หม่อนน้อยจัดตาจะขอสุมา ว่าตาจุเยืองอันเป็นสิ่งเครื่องของ ไตยตาน
ที่มีพระมานมากมวลเป็นทอยเพื่อได้เงียบได้หอยสัปปะคัวตานสินค้าไปตานเศษวัดล่วงคามได้สมได้สามยามใด ก็ดี
หรือด้วยวจีมโนยาพราที่เป็นการถอยจ้า ได้โถได้ทำได้ยุบ ได้กำได้จัดแจงแต่งสร้างที่ใจ บาดตั้งห้องผาดรังตีนมือ
เพื่อได้ยบได้ถือ เราทานฟังสางบ่ได้สวยลางสีโทมีโทได้ก้าวกำปะโลว่าสิ่งใด นักน้อยแม้แต่เล็กน้อยเต้าจีกายา
ในหาบตั้งฟ้า สาไปหาผิวได้ปิด ได้เลี้ยวสิ่งของตานา มุนลัดศรัทธา ผู้ข้าขอพูดขอละลุนปนตูดภัยยะภัยยัง
ขออย่าได้เป็นกรรมมนทินขอนมันขอจุงเป็นจันอุต มาตานขอจุงเป็นยานสะเป้าคำเล่มกา นำเอาผู้ข้าพ้นจากวังวน
ขอฮือลุล่วงพ้นขึ้นสู่เวียงแก้วอันเป็นที่แล้วคือว่านี้ละปานสิ่งที่บ่มีมารบ่มีตายได้เกิดคือเป็นที่ประเสริฐเปิ้นห้องว่านิปานา
ปุกาลาสัทธาตัวนายามเมื่อผู้ข้าได้มาสอนฟัง กายกรรมังจะหลอนว่ามันหลังพลาดมโนจะมาดวจีพิไป